ขอแนะนำเครื่องตัดสิกเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรเมต30และกเมตร6เหมาะก,กับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสิกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากที่น็ ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพร้อม,มีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีมที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดกินนดเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานงาน่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไป ใช้กับงานใดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดฮีทแันเฟอร์สำหรับติดเสือ้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม